จากร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆที่ไม่มีใครมองสู่ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งสูตรล้อมชามที่ทุกคนต้องถ่ายลงโซเชียลแต่เบื้องหลังความสำเร็จคือเพื่อนสองคนที่ไม่ได้มีแค่ชามก๋วยเตี๋ยวเป็นจุดร่วมปาและดาวเป็นเพื่อนรักที่ช่วยกันสร้างร้านนี้เริ่มจากศูนย์ปากำลังปั้นหมูเด้งล้อมชามเพื่อเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วก็หันไปพูดกับดาวดาวปั้นหมูเพิ่มหน่อยนะนี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วคนรอเต็มหน้าร้านเลยดาวหันมายิ้มบางๆแล้วตอบกลับได้สิลูกค้ามาเยอะขนาดนี้ก๋วยเตี๋ยวเราต้องอร่อยจริงๆแหละเนาะปลาได้ยินเพื่อนอวยแบบนั้นก็ตอบกลับไม่ใช่แค่อร่อยนะเราใส่ใจด้วยหมูเด้งเราก็ปั้นเองล้อมชามจนคนติดใจและไม่พอเราก็โปรโมทลงโซเชียลกันทุกวันแล้วดาวก็ยิ้มและตอบกลับใช่เราสร้างร้านนี้มาด้วยกันเราสร้างตั้งแต่ไม่มีใครเห็นจนวันนี้ลูกค้ามาเต็มร้านแล้วปาก็ลวกเส้นไปแล้วตอบกลับฉันดีใจนะดาวที่เราเป็นเพื่อนกันและขอบคุณมากที่อยู่ข้างกันตลอดแล้วดาวก็ยิ้มจางๆแล้วตอบกลับอืมฉันก็ดีใจเหมือนกันที่มีเธอเป็นเพื่อนลูกค้าคนหนึ่งเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวทุกวันนั่นไม่ใช่เพราะหิวแต่เพราะหัวใจเริ่มเรียกร้องนั่นก็คือหนุ่มต่อเขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่โต๊ะและมองปลาวันนี้หมูเด้งให้พิเศษจังเลยนะคะหมูเด้งล้อมชามไม่พอยังเต็มชามอีกปลาได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะเบาๆแล้วตอบกลับเพราะคุณต่อชอบไงคะฉันเลยจัดให้พิเศษเลยค่ะแล้วต่อก็มองปลาแล้วตอบกลับเหมือนกันผมคิดว่าผมไม่ได้ติดใจแค่หมูเด้งแล้วล่ะคงติดใจคนทำมากกว่าพอปาได้ยินแบบนั้นเขินนิดๆและหันไปตอบกลับอย่าพูดเล่นสิคะเดี๋ยวคนแถวนี้ได้ยินพอพูดจบหันไปมองดาวเล็กน้อยแล้วต่อก็ตอบกลับด้วยหน้าตาจริงจังผมพูดจริงนะปาเป็นคนอบอุ่นเป็นธรรมชาติผมอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ได้อิ่มท้องอย่างเดียวแต่อิ่มใจไปด้วยปานิ่งและเขินแต่ก็ตอบกลับอย่างจริงจังแหมพูดสักขนาดนี้จีบเลยไหมคะแล้วต่อสบตายิ้มมุมปากและตอบกลับแล้วถ้าผมจีบจริงๆจะให้โอกาสผมไหมคะพอได้ยินแบบนั้นปาคิดสักครู่แล้วตอบกลับเหมือนกัน